มาดูหลวงพ่อแก้วนะครับครูบาอาจารย์ วัดเครือวันนะครับ องค์ที่ 11 นะครับ แล้วผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆให้หมดเลย สำหรับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ แต่ว่าวัด ปากทะเลผมถ่ายไปหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดก็ 8 องค์ แต่ตอนนี้มาถ่ายวัด เครือวันอยู่นะครับครูบาอาจารย์ ของหลวงพ่อแก้วนะครับ ก็จะถ่ายไปให้หมดเลยเหมือนกันนะครับ วัดเครือวัน จะถ่ายไปให้หมดทุกองค์เลยนะครับ องค์นี้เนื้อก็เป็นลักษณะแบบ คล้ายๆว่าหินมีดโกนเหมือนกันนะครับครูบาเนี่ยเห็นไหมครับ รอยแตกตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าเป็นลักษณะคล้ายๆหินมีดโกน นะครับหลวงพ่อ แก้ววัดเครือวันนี่มีเนื้อคล้ายๆหินมีดโกนอยู่เหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์ แล้วก็ มีหลายเนื้ออยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน ไปเรื่อยๆนะครับครูบาอาจารย์จนกว่าจะหมด หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี้ก็เป็นองค์ที่11แล้วนะครับครูบาอาจารย์ ครับ ผมก็จะถ่ายให้หมด ความคมชัดบางทีเราจะเห็นนะครับครูบาอาจารย์สำหรับพระ พิมพ์แบบ แท้ที่ผมว่าเห็นว่าเป็นแท้นะไม่ว่าเป็นพระอะไรไม่ว่าจะเป็นสมเด็จหรือว่าเป็น พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันก็เห็นเราจะเห็นว่ามีความคมชัดนะครับครูบาเห็นไหมครับ ความคมชัดนี่มักจะมีนะครับครูบาอาจารย์ มักจะมีอยู่นะครับไม่จุดใดก็จุดหนึ่งบางทีจะเห็นเป็นแบบทั้งองค์เลยนะครับครูบาอาจารย์ ก็เลยถ่ายทอดถ่ายทำผิวก็เป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ ครับ ผิวออกจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นแบบ ของเก่านะครับ ก็อายุค่อนข้างจะเป็น ร้อยปีมั้งครับพระยุคนี้นะครับ ก็เลยถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายภาคตะวันออกนะครับที่ท่านอยู่ในพื้นที่น่าจะรู้ดีกว่าผม ในเรื่องรายละเอียดต่างๆผมก็เพียงแต่มี ของที่ตัวเองสะสมมานะครับก็จะถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดู ไปเรื่อยๆนะครับครูบาอาจารย์จนกว่าจะหมด วัดเครือวัน ที่มีอยู่นะครับนี่เป็นองค์ที่11แล้วนะครับครูบาอาจารย์ ที่เป็นเนื้อผงนะครับ แต่เนื้อตะกั่วผมมีแค่4องค์เป็นวัดปากทะเล1องค์แล้วก็เป็นวัด เครือวันอีก3องค์นะครับ ถ่ายทำไปหมดแล้วสำหรับเนื้อตะกั่วแต่ตอนนี้มาเนื้อผงองค์ที่11นะครับ ผมแยกกันนะครับว่า วัดปากทะเล มีกี่องค์เนื้อตะกั่วมีองค์เดียว สำหรับ วัด เนื้อผงของปากทะเลมี7องค์ สำหรับเป็นเนื้อผงรวมก็เป็น8องค์แต่สำหรับ วัด เครือวัน เนื้อตะกั่วมี3องค์นะครับครูบาอาจารย์ แล้วก็มีเนื้อผงที่กำลังถ่ายนี่ก็นับไปเรื่อยๆนี่เป็นเนื้อผงองค์ที่11แล้ว นะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากัน นะครับครูบาอาจารย์พระ ถือว่าเป็นพระอันดับหนึ่งเลยนะครับในเนื้อผงของปิดตาสำหรับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับที่อยู่ในมือเซียนใหญ่นี่ก็มูลค่าก็มหาศาลเลยครับครูบาอาจารย์ แต่สำหรับเราเซียนข้างถนนก็ สะสมมาก็ไม่ได้ราคาก็เลยสะสมมาเรื่อยๆอย่างที่ มีถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูนี่เลยครับ ก็สะสมมาทั้งชีวิตเลยเหมือนกัน นะครับอยู่ในวงการพระมาก็50 กว่าปีแล้วนะครับ สำหรับ ปู่ รุ่นทวดรุ่นพ่อท่านก็ส่วนมากจะละสังขาร <laughs> ตายไปหมดแล้ว <laughs> สำหรับผมก็ตอนนี้อายุก็มากแล้วนะครับก็เลยถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันหลวงพ่อแก้ว วัด เครือวัลย์องค์ที่11เนื้อผงนะครับเราพูดเฉพาะเนื้อผงแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์เหลืออีกอยู่หลายองค์อยู่ นะครับน่าจะถึง20กว่าองค์นะผมว่าสำหรับ วัด เครือวัลย์เนื้อผงนะครับ ก็ค่อยดูไปเรื่อยๆจะถึงองค์นี้เป็นองค์ที่11แล้วถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพื้นที่ได้ศึกษาและเปรียบเทียบดูแท้เก๊อะไรยังไงแต่สำหรับในใจของผู้สะสมแท้นะครับครูบาอาจารย์ ถ้าจะได้ราคาเมื่อไหร่ก็กรุณา ติดต่อศูนย์พระ ARL ด้วยนะครับก็อยากจะได้ราคาเขา ก็จะได้ มีเงินใช้บ้างนะครับครูบาอาจารย์ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ